สวัสดีครับ เหมือนโดนผีสิงเลยอะ
สวัสดีจ้า น่ากลัวน่ากลัวแหละน่ากลัวจริงน่ากลัวจริงสวัสดีค่ะแล้วทุกคนก็อยู่ในช่องดูยังอ่ะ
สวัสดีครับ ดูยังอ่ะ
วันนี้มาธีมน่ากลัวนิดนึงนะ
ทำไมอ่ะ
หรือว่าฉันน่ากลัวทุกวันอยู่แล้ว
อยู่เลย
อยู่แล้ว
นะยิ่งกว่าหนังผี
เพราะว่า อุ๊ยพูดถึงหนังผีช่วงนี้ผีเฮี้ยนมากผีเฮี้ยนมากจริงๆ จริง
จริงเขาว่ายังไงนะเรื่องเนี้ย
ก็เป็นแบบเรื่องแรกเลยที่แฟนฉันได้แสดงภาพยนตร์
ใครอีก
อีกแล้วหรอฉันมีแฟนคนเดียวทุกคนรู้
ใครอีก
ทุกคนไม่รู้หรอคือภาพยนตร์เรื่องผ้าผีบอก
ผ้าผีบอ ก
มีหยิ่นวอร์แหละหลักๆที่เล่นเรื่องนี้
อ่าเป็น ใช่เหมือนว่า พี่หินของเราเป็นพระเอกปะไม่รู้
เป็นเจ้าหลวงอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออเป็นคุณหลวงอะไรสักอย่าง เออ
บักคูนเป็นคนจน
อืม เออเป็นคนจน
ใช่แล้วก็มีสาวๆจาก BNK มาด้วยนะก็เขาบอกว่าเป็นหนังผีแต่ว่าฮา
อืม ผีตลกเหรออ๋
ตลก โอ้เป็นผีตลกอ่ะไม่รู้ว่ามันตลกจริงหรือเปล่าเพราะว่าคิมพอร์เรื่อง
อ
<laughs> กรี๊ดจริงกรี๊ดจริงเลย
จริงอยู่แล้ว
อ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะ Official Trailer เพลงผ้าผี
เพลงอะไร หนัง กับภาพยนตร์เรื่องผ้าผีบอ
ไปจ้า
ก
ยังบ่ผ่านวะน้อง คันเสียผีหลอกนะผีหลอกตาหูหลอกย่ำไหน
อ๋อมัน feel ทำหนังเหรอ
แล่นแม่มึงกี่ย่ำขึ้น
อ่า
กูมีที่หนึ่ง บ้านในทวดกูที่เชียงใหม่
บ้านยายทวดต้องโคตรยากเลย
อืม
ข้าขอสาปเจ้าให้มีอันเป็นไปภายใน3 วัน
3 วัน
ช่วยข้าหาคำตอบว่าใครเป็นคนฆ่าข้า
คนร้ายเนี่ยต้องอยู่ในกลุ่มเจ้าหญิงที่แข่งทอผ้าแน่เลย
กูเลยสิไปหาพ่อ1,000 ปี
คือผู้ต้องสงสัย
พระมหาเทวีศรีมอยต้องการหาพระชายาให้เจ้าหลวงรังสิมันต์ลูกชายของตน
นี่ก็ใช่เลยอ่ะเหมือนผีเข้า
หัวเมืองต่างๆจึงส่งเจ้าหญิงมาเข้าพิธี
โอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่ดอกไม้
นี่
อุ้ยมีแมสด้วย
อ่ะเขาอยู่เข้าสมัยเอ้
อุ้ย
ย ก็จะเลือกใครล่ะเจ้าค่ะ
การทำเสน่ห์จึงเริ่มต้นขึ้น
อันนี้ BNK หมดเลยเหรอเมื่อกี้ อุ้ยเนี่ยใช่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่มันแต่งตัวเหมือนเขา
เอออยู่แล้วมีดอกไม้ด้วย
เออ
ทำไมเธอไม่ตบตบกันไปล่ะมันจะได้จบไปเลย
ตบมือก่อนเนี่ยมึงเศร้าครับดู
อ้าว พี่ยินเหรอเมื่อกี้
อ๋ออุ้ย
เอ๊ะ
กูคือเจ้าหญิงกัสลอ
อุ้ย คุณก็มองตั้งนานว่าใครอะ
พี่หยิ่นไง เขาคือพี่ยิน
เป็นอีก2 ปีเหรอ
เขาเปลี่ยนไปได้นะ
เออ
พลิก character นะ
สุดๆ อุ้ย
โอ้ย โอ้ย
กบมันห้องอบอบมันห้องอบอบมันห้องอบอบเขียดห้องแอบแอบ
โอ้ย
หมกกบ อีผีขนุนอีว่าอีว่าพุทโธธรรมโมสังโฆมึงด่ากูบอกเออแน่จริงกับตบมึงโดนแหละ ใส่หัวปีน้ำก้นหมู จ้าที่แล้วกูบอกสู้
เอา
โอ้ย
กบ
อ้าวตบโดน ตบโดนแล้ว
สุคน ตั้งสมาธิดีๆจดจ่อเพ่งเล็งมันจึงสิสำเร็จ
เอาจ้ะ อืม
โฮนิซูลู ฟอจูคุกิ สำหรับบะหมี่สบรีกำพังสำหรับตังฮีเจ้าเจ้า
หลุดจริง หลุดจริง
ของจริง tie-in เพลงไปเลย
หลุดจริงเจ้าของเพลงนั่งไหลโยก
แซวน้องหนึ
เออ่
ง
อ่านเป็น comedy ล้วนอยู่แล้ว
ขำขัน ใช่ก็ถือว่าไปบันเทิงใจในสถานการณ์ที่มันเครียดๆนะวันที่23มิถุนายนอีกก็คือเข้าโรงภาพยนตร์วันแรกนะจ๊ะไปเป็นกำลังใจให้ทีมนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับทุกท่านด้วยละกัน
อืม อืม ครับกับผ้าผีบอกนั่นเอง
ใช่จ้าวันนี้มาสั้นมากเพราะว่าอยากทำโดยส่วนตัว <laughs> นะทุกคนแล้วถ้าคนไหนได้ไปดูแล้วอ่ะมาคุยกันหน่อยมาเมากันหน่อยแต่อย่าเพิ่ง
เออ
spoil นะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูเหมือนกัน
เพราะว่าเราก็จะไปดูเหมือนกันจะไปวันแรกเลยทุกคนถ้าไปเจอเราก็จะไม่ได้หรอกเพราะว่าใส่แมส
เออ เขาก็ใส่แมสในหนังอ่ะ
ก็จริงอ่ะทุกคนเดี๋ยวมาเมาส์กันละกันใครที่ไปดูแล้วเนาะว่าสนุกยังไงชวนเพื่อนๆไปดูด้วยนะจ๊ะ
อืม อืม ครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
มันอิ่มความสุขจนล้นออกปากอ่ะวันนี้คลิปนี้เราต้องไปก่อนแล้วทุกคนขอให้กินข้าวเที่ยงให้อร่อยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยโซโลมาจนคุกกี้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 